สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันก่อนทำวิธีการไม่มีปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ใช่ไหม ผมทำวิธีการทำปุ๋ยแบบนี้ให้ดู นี่เห็นไหม รอบก่อนใช้เป็นกากกาแฟกับนมนะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิม เพราะว่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่มีกากกาแฟใช่ไหมบางบางคนบางท่านไม่กินกาแฟนะครับ วันนี้จะมีอีกหนึ่งวิธีที่จะมาสอนวิธีการทำปุ๋ยนี่ตัวนี้เลย ทำการตำให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะ แค่แหลกๆพอ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เทใส่เข้าไปเลย ใช้น้ำหมักข้าวบูดอัตราส่วนอยู่ที่ ประมาณหนึ่งแก้วนะครับ กลิ่นเขาก็จะคล้ายๆกับสาโท น้ำมาผสม อัตราส่วนที่ประมาณห้าลิตรนะครับทำการลดราดไปเลย ใช้แทนปุ๋ยคอกได้ดีมากๆนะครับ